วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ อ๊อปไนซ์ พลัส นะครับผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลสุขภาพของดวงตานั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปทำความรู้จักกับโครงสร้างของดวงตาสักนิดหนึ่งนะครับภาพที่เราเห็นอยู่นะครับก็เป็นภาพตัดขวางของดวงตาของเรานะครับชั้นนอกสุดนะครับก็คือชั้นกระจกตานะครับซึ่งเป็นชั้นใสๆนะครับที่เรามองเห็นกันนะครับลึกเข้าไปนะครับก็จะเป็นรูม่านตานะครับก็คือรูกลมๆที่เราเห็นกันนี่แหละนะครับเราสังเกตได้ว่านะครับเวลานะครับเราเดินเข้าไปในที่มืดเนี่ยนะครับมืดสนิทเลยเนี่ยเราจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยแต่ว่าถ้าเรายังอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งนะครับร่างกายจะมีการปรับตัวนะครับม่านตาเนี่ยมันก็จะขยายตัวออกนะครับรูม่านตาก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับทำให้รับแสงเนี่ยเข้าไปสู่ดวงตาของเราได้เยอะขึ้นนั่นหมายถึงเราก็จะเริ่มค่อยๆมองเห็นนะครับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราหรือมองเห็นภาพนะชัดขึ้นชัดขึ้นนั่นเองนะครับในทางตรงกันข้าม <coughs> เวลาเราเนี่ยนะครับ ออกไปในที่แสงสว่างหรือในที่แบบแสงแดดจ้าๆแสงแดดจัดๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องหลีตาลงใช่ไหมครับเนื่องจากว่านะครับรูม่านตาเนี่ยมันก็จะหดเล็กลงนะครับม่านตาก็จะหดตัวลงเพื่อให้รูม่านตาเนี่ยมันเล็กลงด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แสงเนี่ยนะมันเข้าสู่ดวงตาของเรามากจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าแสงมันเข้าไปมากเกินไปนะครับมันก็จะไปทำลายนะครับ จอตารับภาพของเรานะครับแล้วก็ทำให้ระบบการมองเห็นของเราเนี่ยมีการเสื่อมสภาพลงได้นั่นเองนะครับ ถัดจาก รูม่านตานะครับก็จะเป็นเลนตานะครับเลนก็เป็นจุดรวมแสงอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แสงมันก็จะผ่านนะครับเข้าไปในดวงตาของเรานะครับตรงกลางเนี่ยนะที่เป็น ดวงตาของเราข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็นวุ้นตานะครับแล้วก็ไปจนถึงด้านหลังนะครับด้านหลังของดวงตาของเราเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราเรียกว่าจอประสาทตานั่นเองหรือว่าจอรับภาพนะครับจอประสาทตาเนี่ยมันจะมีจุดที่เราเรียกว่าแมคคูล่าหรือว่าจุดภาพชัดก็คือเหมือนเป็นจุดโฟกัสอะนะแสงมันจะต้องไปตกอยู่ตรงนี้แล้วภาพมันก็จะมีความชัดนะให้เรามองเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตรงบริเวณนี้ก็จะมีจุดที่เส้นประสาทเนี่ยโผล่ออกมานะครับเราเรียกว่าเส้นประสาทตาหรือ optic nerve นั่นเองนะครับ ถ้าเราเนี่ยใช้เครื่องมือนะครับที่จะส่องเข้าไปตรงบริเวณรูม่านตาของเรานะครับเราสามารถมองทะลุเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เห็นนะครับจอประสาทตาของเราได้นะครับเหมือนภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจอประสาทตาของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เราเห็นเนี่ยนะออกสีแดงๆส้มๆนะครับมีเส้นเลือดนะครับเล็กๆนะครับกระจัดกระจายนะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาแล้วก็ ตรงตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยที่เป็นเหลืองๆตรงนั้นเนี่ยก็คือ optic nerve หรือเส้นประสาทตานะครับที่ส่งมายังดวงตาของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ในบริเวณข้างๆเนี่ยก็จะมีจุดที่เราเรียกว่าจุดโฟกัสหรือจุดภาพชัดนะครับที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือส่วนของ macula หรือว่าตรงจุดเล็กๆตรงนั้นที่เราเรียกว่า fovea นั่นเองนะครับ และนี่คือลักษณะโครงสร้างง่ายๆนะครับของดวงตาของเรานั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าปัญหาของโรคที่เกี่ยวกับตาในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆจนเรียกได้ว่ากลายเป็นปัญหาสาธารณสุขระดับโลกเลยทีเดียวนะครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเขาพบว่ามีประชากรนะครับ หนึ่งพัน ล้านคนเลยทีเดียวนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะครับสายตาอาจจะพร่ามัวเลือนลางมองไม่ชัดนะครับจนกระทั่งรุนแรงไปจนถึงตาบอดนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกันนะครับแต่เขาพบว่าสาเหตุที่เจอบ่อยๆนะครับมีอยู่สามสาเหตุหลักๆเลยนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือต้อกระจกนะครับพบถึงเก้าสิบสี่ล้านคนนะครับต้อกระจกเนี่ยนะครับก็คือลักษณะของเลนตานั่นเองนะครับที่มีความขุ่นมัวเกิดขึ้นนะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็แน่นอนนะครับเกิดจากการที่เมื่ออายุเรามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนของเซลล์ในส่วนของเลนตาเนี่ยมันก็อาจจะเสื่อมไปตามสภาพของอายุของเราที่มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเราจะเห็นเลยนะครับว่าคนคนสูงอายุอ่ะอายุเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยนะครับก็จะเริ่มแล้วว่าตาเนี่ยเริ่มขุ่นมัวนะครับเริ่มมองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะสังเกตดูอย่างหนึ่ง บางคนเนี่ยนะครับอายุเยอะแล้วนะแต่ว่าดวงยังสามารถที่จะมองเห็นได้ค่อนข้างเรียกว่าชัดอยู่เลยนะครับก็แสดงว่าเลนตาเนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพที่ช้าลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพของเลนตาก็มีส่วนสำคัญนะครับอันที่สองเลยก็คือสาเหตุที่มาจากสายตาผิดปกติแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับก็คือไม่ได้ดูแลไม่ได้แก้ไขไม่ได้ไปตรวจนะครับแล้วก็ปล่อยให้สายตาเนี่ยเกิดลักษณะของการมองไม่ชัดหรือว่าเลือนลางหรือว่าปล่อยจนรุนแรงมากๆก็อาจจะทำให้เกิดตาบอดได้เหมือนกันนะครับก็พบถึง แปดสิบแปดจุดสี่ ล้านคนเลยทีเดียวนะครับส่วนสาเหตุที่สามนะครับก็คือโรคต้อหินนะครับพบ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนนะครับต้อหินเนี่ยนะครับเกิดจากขั้วประสาทตาเนี่ยมันมีการถูกทำลายนะครับแล้วก็ทำให้ดวงตาของเราเนี่ยนะครับมีความดันในลูกตาเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับคนไข้ก็จะมีอาการปวดตาอย่างรุนแรงนะครับถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าบริเวณตาขาวเนี่ยรอบๆตาขาวเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับแดงขึ้นน่ะเหมือนคนแบบเหมือนกับเส้นเลือดมันแบบ ขยายตัวมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าความดันในลูกตาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็จะมีอาการปวดตาอย่างรุนแรงซึ่งถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะก็จะเป็นต้อหินชนิดแบบเฉียบพลันนะครับซึ่งถ้ารักษาช้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ตาบอดได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยดูนะครับ ร่างกายของเราดวงตาของเรานะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าถ้ามีอะไรผิดปกติและไม่แน่ใจนะครับก็ควรจะต้องไปตรวจนะครับเพื่อที่จะหาสาเหตุนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับดวงตาของเราบ้างหรือเปล่านะครับ คราวนี้นะครับมันมีโรคหนึ่งนะครับที่ เกิดขึ้นนะครับในผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับก็คือโรค เอ เอ็ม ดี นั่นเองนะครับ Age related ก็คือสัมพันธ์กับอายุนะครับ Macula ก็คืออย่างที่บอกก็คือตรงจุดรับภาพชัดนั่นเองนะครับ Degeneration ก็คือการเสื่อมสภาพไปนะครับย่อว่า เอ เอ็ม ดี นะครับก็คือโรคที่จุดรับภาพของจอตาเนี่ยมันเสื่อมไปนั่นเองนะครับซึ่งเราเห็นได้จากรูปเลยเห็นไหมครับว่า ตำแหน่งที่จุดรับภาพของจอตามันเสื่อมไปเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับลักษณะเบลอๆขยายตัวมากขึ้นนะครับมีสีคล้ำๆขาวๆตรงที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ในภาพนะครับซึ่งโรค เอ เอ็ม ดี เนี่ยแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็คือมาจากการที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่นั่นหมายความว่ามันเกิดขึ้นมาจากการที่เราได้รับปัจจัยหลายๆอย่างนะที่มาผลมีผลกระทบต่อการเสื่อมสภาพของพวกเซลล์บริเวณจอตารับภาพของเรานั่นเองเช่นเราได้รับอนุมูลอิสระเยอะเกินไปได้รับแสงนะครับที่มากจนเกินไปนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราทุกคนเนี่ยนะครับก็คืออยู่ในเรียกว่าโลกแห่งโซเชียลโลกแห่งออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือมันเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอวัยวะในร่างกายของเราเลยในทุกวันนี้ใช่ไหมครับหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็น iPad หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเป็นคอมพิวเตอร์อย่างที่เราเห็นอยู่นะครับแต่คุณบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วไอ้สิ่งที่เราพกพาไปได้ตลอดเวลานี่แหละที่เรา ใช้ชีวิตอยู่กับมันตลอดเวลาซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้รับแสงนะครับที่เข้าไปในดวงตาของเราด้วยนั่นก็คือแสงที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันเลยก็คือแสงสีฟ้าหรือ blue light นั่นเองนะครับ แสงสีฟ้าเนี่ยเป็นช่วงแสงที่สายตาเราเนี่ยมองเห็นได้นะครับอยู่ในช่วงประมาณ สามร้อยแปดสิบเอ็ดถึงห้าร้อย นาโนเมตรนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงแสงที่มันมีอันตรายต่อจอประสาทตานะครับเพราะว่าในเซลล์ชั้นนอกสุดนะครับของบริเวณชั้นจอประสาทตาเนี่ยมันจะถูกแสงสีฟ้าเนี่ยเข้าไปแล้วก็กระตุ้นนะครับทำให้เกิดกระบวนการนะครับการสร้างสารอนุมูลอิสระออกมาแล้วก็ทำลายนะครับ เซลล์บริเวณนี้แล้วก็ทำให้จอประสาทตาเสื่อมสภาพแล้วก็เซลล์ประสาทตาอาจจะเสื่อมสภาพไปด้วยแล้วในที่สุดถ้าหากมันตายไปเนี่ยแน่นอนนะครับเราก็มีโอกาสที่จะทำให้ตาบอดได้นะครับซึ่ง เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบันเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้มากแล้วก็กว่าที่มันจะเกิดอาการเนี่ยมันใช้เวลาหลายปีก็จริงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญเลยก็คือเราจะต้องดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการที่เราจะดูแลหรือว่าบำรุงป้องกันนะครับปกป้องดวงตาของเราลดอัตรา เอ่อเขาเรียกว่าอัตราเสี่ยงให้มันน้อยลงนะครับให้ดวงตามันถูกทำลายน้อยลงหรือว่าเสื่อมสภาพช้าลงเนี่ยแน่นอนนะครับเราก็ต้องดูว่าหนึ่งเราต้องลดปัจจัยที่มันจะมีผลกระทบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเลยนะที่เราพูดถึงกันเยอะๆเลยก็คืออนุมูลอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก แสง ยู วี จากแสงแดดนะครับแสงที่มันเป็นช่วงความถี่ของแสงนะครับที่เราเรียกว่าแสงบลูไลท์หรือว่า แสงสีฟ้านะครับที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมไปจนถึงนะครับเราก็ต้องดูแลไม่ให้นะครับมีอะไรแปลกปลอมนะครับเข้าไปในบริเวณดวงตาของเราจนกระทั่งอาจจะทำให้เกิดการอักเสบเกิดการติดเชื้ออย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมไปจนถึงนะครับถ้าเราเจ็บป่วยเป็นโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเบาหวานเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับมันก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้นะครับจอประสาทตาของเราเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสตาบอดได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับโรคอื่นๆนะครับที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราก็ต้องควบคุมและดูแลอย่างดีด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยลดอัตราเสี่ยงนะครับต่อการเสื่อมสภาพของจอประสาทตาหรือว่าดวงตาของเรานะครับอวัยวะในส่วนประกอบอื่นๆของดวงตาของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์ตาก็ตามนะครับหรือจอตารับภาพก็ตามนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเราลดปัจจัยเสี่ยงแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปเพิ่มสิ่งที่จะเข้ามาช่วยดูแลของเราอะไรบ้างที่มันจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการลดอัตราเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆไม่ให้เซลล์ถูกทำลายนะครับนั่นก็คือสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการดูแล สุขภาพของดวงตาเนี่ยเราก็ต้องยึดหลักทั้งสองส่วนนี้ลดปัจจัยเสี่ยงเพิ่มปัจจัยที่จะช่วยส่งเสริมหรือว่าดูแลนะครับให้ร่างกายหรือว่าดวงตาของเราเนี่ยเสื่อมสภาพได้ช้าลงนั่นเองก็คือสารต้านอนุมูลอิสระนะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าในปกติเนี่ยนะครับในบริเวณชั้นของประสาทตาของเราเนี่ยในที่จอตารับภาพมันจะมีชั้นนอกสุดนอกสุดเนี่ยนะครับของประสาทตาเนี่ยนะครับมันก็ปกติเนี่ยในชั้นเนี้ยมันจะมีสารที่เป็นสารธรรมชาติอยู่ในดวงตาของเราอยู่แล้วนะครับก็คือสารที่เรา มักจะได้ยินชื่อกันบ่อยๆในปัจจุบันก็คือลูทีนกับซีแซนทีนนะครับสารตัวนี้มันจะมีความเข้มข้นนะครับที่สูงนะครับแล้วมันก็จะช่วยป้องกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกแสงนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นแสงสีฟ้าหรือแสง ยู วี อะไรต่างๆเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยปกป้องนะครับไม่ให้เซลล์บริเวณชั้นนี้เนี่ยถูกทำลายนั่นเองนะครับในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าหากว่า สารลูทีนกับซีแซนทีนที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมันลดน้อยลงนะมันลดน้อยลงจากอะไรบ้างเช่นอายุที่มากขึ้นนะครับหรือการได้รับ อาหารที่มันไม่สามารถได้สารเหล่านี้เนี่ยเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ดูแลหรือว่าปกป้องบริเวณชั้น ของผิวของจอประสาทตาเราเนี่ยแน่นอนนะปริมาณเมื่อมันลดลงเนี่ยเวลาเราได้แสงพวกนี้ไปเยอะแสงพวกนี้ได้ในปริมาณ นานๆเจอแสงสีฟ้านะครับทั้งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเจอแสงแดดแสง ยู วี นะครับ มันก็จะเข้าไปเนี่ยทำให้เกิดกระบวนการถูกทำลายของเซลล์ชั้นจอประสาทตานะครับตรงบริเวณนี้เราก็จะเห็นเลยเห็นไหมครับมันเหมือนกับ ชั้นนี้มันจะถูกแยกออกมานะครับซึ่งตรงนี้แหละก็จะมีผลต่อการมองเห็นของเรานั่นเองนะครับและถ้ารุนแรงมากๆเนี่ยเราก็อาจจะทำให้รุนแรงจนเรียกว่าเกิดอาการตาบอดได้เช่นเดียวกันนะครับลูทีนกับซีแซนทีนนะครับเป็นสารที่สำคัญนะในเรื่องของการเป็น antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระนะครับและนอกจากลูทีนกับซีแซนทีนแล้วเนี่ยเรายังพบว่าโอเมก้าสามหรือว่าน้ำมันปลาเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะช่วยปกป้องนะครับดูแลนะครับเซลล์ชั้นนอกสุดของจอประสาทตาเราอีกด้วยนะครับเพราะว่าทั้งลูทีนซีแซนทีนแล้วก็โอเมก้าสามหรือน้ำมันปลาเนี่ยนะครับก็จะเป็นสารที่เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่จะอยู่บริเวณนี้ช่วยดูแลแล้วก็ปกป้องดวงตาของเรานะครับ สำหรับสารสกัดรูทีนและก็ซีแซนทีนนะครับซึ่งเป็นสารสกัดที่มาจากดอกดาวเรืองนะครับจะเป็นสารที่อย่างที่ได้กล่าวแล้วก็คือมันต่อต้านอนุมูลอิสระกรองแสงสีฟ้านะครับลดแล้วก็ป้องกันนะครับ การถูกทำลายของเซลล์จอประสาทตาของเรานั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีสารสกัดจากน้ำมันเมล็ดแฟลกนะครับซึ่งเป็นกรดไขมันชนิดจำเป็นก็คือหมายความว่าร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะครับกรดไขมันชนิดนี้เนี่ยเราจะต้องรับประทานเข้าไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้สารสกัดจากน้ำมันเมล็ดแฟลกเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับในเรื่องของการบำรุงดวงตาของเราได้ด้วยนะครับเช่นอาจจะช่วยลดอาการตาแห้งอย่างเช่นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยนะครับบางทีตาแห้งต้องหยอดตาบ่อยนะครับหรือว่าเราเนี่ยนะครับอายุเยอะขึ้นนะครับน้ำตาลดน้อยลงอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาได้คือคุณภาพน้ำตามันไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเมล็ดแฟลกเนี่ยก็จะช่วยแล้วก็ช่วยบำรุงประสาทตาของเราได้อีกด้วยนะครับมีสารสกัดนะครับจากบิวเบอรี่นะครับซึ่งมีสารแอนโทไซยานินนะครับจัดอยู่ในกลุ่มของโพลีฟีนอลฟลาโวนอยด์นะครับสารตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับอย่างที่ได้กล่าวแล้วนะครับเราจำเป็นต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยกันดูแลนะครับเซลล์บริเวณของจอประสาทตาของเรานั่นเอง แต่สารสกัดจากบิลเบอรี่เนี่ยก็จะยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับบริเวณรอบดวงตาของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะยังมีส่วนในเรื่องของการเพิ่มเขาเรียกว่าสมรรถภาพในการมองเห็นในที่มืดได้ดีนะครับแล้วก็บรรเทาอาการดวงตาอ่อนล้าบางทีเราใช้สายตาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการอ่อนล้าจากการใช้สายตานะเป็นระยะเวลานานๆได้ด้วยนะครับ สารสกัดจากโกจิเบอรี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ antioxidant นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีมีประสิทธิภาพในการลดการเสื่อมสภาพของพวกเซลล์ต่างๆนะครับไม่ให้เสื่อมสภาพไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยป้องกันนะครับเซลล์จอประสาทตาเสื่อมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศซึ่งมีสารที่เราเรียกว่าไลโคปีนนะครับก็จะช่วยในเรื่องของเป็น antioxidant นะครับก็จะช่วยลดนะครับการเสื่อมสภาพของจอของเซลล์ประสาทตาของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีนะครับสารสกัดจากสาหร่ายนะครับ Haematococcus pluvialis นะครับซึ่งมีสารนะครับ astaxanthin นั่นเองนะครับสารตัวนี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มสารแคโรทีนอยด์นะครับแคโรทีนอยด์เนี่ยเราทราบดีนะครับมันก็เป็นสารที่เกี่ยวกับบำรุงสายตาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับมันมีคุณสมบัตินะครับ astaxanthin เนี่ยเป็น antioxidant ที่สูงมากๆก็คือมีฤทธิ์ที่สูงมากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับส่วนประกอบที่สำคัญเลยนะครับที่จะเข้าไปช่วยดูแลการลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ของจอประสาทตาของเรานะครับ แน่นอนนะครับก็มีกลุ่มของพวกวิตามิน เอ นะครับที่จะช่วยดูแลดวงตาอย่างที่เราทราบกันดีนะครับแล้วก็มีสารที่จะช่วยบำรุงสายตาของเรานะครับในกลุ่มพวกวิตามิน B ไม่ว่าจะเป็น บี สอง บี สาม บี หก หรือ บี สิบสอง นะครับพวกนี้ก็จะบำรุงสายตาของเรานะครับดูแลเซลล์สายตาของเราอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับสังกะสีหรือแร่ธาตุนะครับสังกะสีนั่นเองนะครับก็เป็น antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ช่วยดูแลนะครับเซลล์ต่างๆในบริเวณดวงตาของเราได้ด้วยนะครับป้องกันไม่ให้เซลล์มันเกิดการเสื่อมสภาพไปนะครับ และยังมีนะครับกรดโฟลิกนะครับหรือ folic acid นะครับแล้วก็ไบโอตินนะครับซึ่งสารทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเส้นประสาทตาของเราด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับมันมีสารหลายๆตัวเลยนะครับที่มีความสำคัญนะครับต่อการดูแลสุขภาพของดวงตาของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการลดการเสื่อมสภาพของเซลล์นะครับทำให้นะครับเราเนี่ยนะครับมีโอกาสหรือว่าลดอัตราเสี่ยงนะครับต่อการเสื่อมสภาพของดวงตาของเรานั่นเองนะครับวันนี้นะครับ สารสำคัญสำคัญเหล่านี้ที่ได้พูดถึงมานะครับเราก็มีอยู่ในนะครับ อ๊อปไนซ์ พลัส นะครับ อ๊อปไนซ์ พลัส เนี่ยนะครับก็จะช่วยเรานะครับในเรื่องของการปกป้องดูแลนะครับลดอัตราเสี่ยงต่อการเสื่อมสภาพของ เซลล์นะครับบริเวณของจอประสาทตาของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ดูแลนะครับภาพรวมนะครับให้เราเนี่ยนะมีอัตราเสี่ยงนะครับต่อการเสื่อมสภาพเนี่ยที่ช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องดูแลตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่เราจะต้องไปให้มันเกิดอาการก่อนแล้วก็ค่อยมาดูแลเนี่ยบางทีมันก็สายจนเกินไปนะครับวันนี้การป้องกันนะด้วย อ๊อปไนซ์ พลัส นะครับก็เพียงรับประทานนะครับวันละหนึ่งแคปซูลพร้อมอาหารเท่านั้นเองนะครับก็จะสามารถดูแลดวงตาของเราได้เป็นอย่างดีนะครับและเชื่อนะครับว่าทุกคนนะครับจะหันมาให้ความสำคัญนะครับกับการดูแลสุขภาพกับการป้องกันดวงตาของเราเพราะดวงตา ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่ มีค่าอย่างยิ่งนะครับใครๆนะครับก็คงไม่อยากสูญเสียการมองเห็นใครๆก็คงไม่อยากสูญเสียดวงตาไปนะครับก็เราต้องเริ่มต้นในการดูแลตั้งแต่วันนี้สวัสดีครับ